เสียงแจ้วแจ้วแจ้วตั้งแต่เช้า ก็ฝึกตอนเช้านี่แหละค่ะ การที่เขาจะพูดต้องฝึกเขาตอนเช้า สวัสดีคุณเพชรา ปล่อยเลยค่ะ เพราะว่าจะอาบน้ำให้
อาจารย์พี่บอยอ้วก
ไหน
มีใครอยู่ไหมครับ
มีใครอยู่ไหมคะ
สวัสดีครับ
มีใครอยู่ไหมคะ
มานอนกับแม่ด้วย มานอนกับแม่ค่ะ แม่ ขอหลับไปกับแม่ ขอหลับไปกับ
มีอะไรอยู่ในร่มเนาะ เนาะ มีอะไรอยู่ในร่มนะ คือจะอาบน้ำสระผมนะคะ ตอนนี้ ก็คือให้เล่นเลย
แม่ มันแดด แม่
เบิ้งหลวงมุกเจ้าเบิ้งเอาเลย
หนูนอนอยู่กับแม่
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา แมงอะไรเข้ามาข้างหลังน่ะ น่ะ แมงอะไรไต่มา เร็วๆ ลุกขึ้น ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ เฮ้ย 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 เข้าหูไหม เข้าหูไหม เข้าตูดไหม หึ
เข้าตูด
เข้าแขนไหม จักแร้อยู่ไหน จักแร้ ไหนจักแร้ ไหนท้องอยู่ไหนท้องอ่ะ อันไหน ไหนสะโพก ตูดอยู่ไหน ตูด ตูดอยู่ไหน ไหนหัวอยู่ไหน หัว หัวอยู่ไหน หูอยู่ไหน หู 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 แล้วปากอยู่ไหน ปาก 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 เอา จมูกอยู่ไหน จมูก โอเค ได้ทุกอย่าง อ้าว น้องเพชรยังไม่ทำเลย น้องเพชรลุกขึ้น น้องเพชรขึ้น อ้าว น้องเพชรมาทำ อ้าว จมูกอยู่ไหน จมูก ตา ปากอยู่ไหน ปาก ตาอยู่ไหน ตา หูอยู่ไหน หู ผมอยู่ไหน ผม คออยู่ไหน คอ นมอยู่ไหน นม <laughs> หานมไม่เจอ ทุกส่วนของร่างกายรู้หมดแล้ว พร้อมที่จะเข้าโรงเรียนแล้วค่ะ อันนี้คือจบอนุบาลจากคุณยายแตนนะคะ <laughs> อย่างน้อยเขาก็รู้ว่าเสื้อผ้าเขาคือ เออ เออ ไม่เป็นไร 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 อุบัติเหตุ ฟัง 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 อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ เออ มันโดนจมูก <laughs> โดนจมูก ไหนยายเป่าให้ โอ้โห จมูกแดงเลย พ่วง <laughs> ไม่ ไม่ มันเป็นอุบัติเหตุ น้องไม่ได้ตั้งใจ เนี่ย ไอ้เนี่ย ตรงนี้มัน เนี่ย ตรงนี้มันไปเองเนี่ย นี่ไงล่ะลูก ดูมือน้อง ฮะ ของน้องเป็นแผลเลย ดูสิ นั่นไง แม่ นั่นเนี่ย โดนอะไรอ่ะลูก ฮะ โอ้ นี่ไง เนี่ย พ่อมันเป็นเนี้ย เนี่ย แม่มึงนี่ เนี่ย ตรงเนี้ย ไปหาพลาสเตอร์ติดแผลมาให้ติดให้น้องเร็วดิ ไป พลาสเตอร์ติดแผลมา เอารู้อยู่ว่ามันตรงไหนอ่ะ
จมูกเป็นแผล
โอ้ย จมูกเป็นแผล
จมูกเป็นแผลกับพ่อเลย
<laughs> จมูกเป็นแผลมาแล้ว มา น่ะ เห็นไหม เป่าให้น้องด้วย
เป่า พลอยดูหน่อย
พลอยดูหน่อยเพชร ไหนตรงไหนลูก ตรงไหน มันโดนตรงไหน อ๋อ นั่นไง เห็นไหม เออ มันไม่สะอาดเลยอ่ะ โอ้ มันไม่ดีเลยอ่ะ หนูจะไปจับเขาอีกนะ มันจะเป็นแผลอีกนะลูก เดี๋ยวตาไปเอาพลาสเตอร์มาติดให้นะ
ไม่เลยดิ ทาแผล
เออ เออ เป่าให้น้องหน่อย เป่าให้น้องหน่อยลูก โอ้ ไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บนะ แค่นี้เอง ไกลหัวใจมากเลย แค่นี้เอง ไม่เป็นไร เราต้องเข้มแข็ง
มันเป็นขี้
<laughs> มันเป็นขี้เหรอ
มันเป็นขี้
เหรอ อุ้ย ดมดูสิ เป็นไง กลิ่นดีไหม อือหือ เป็นไง กลิ่นเลือดอ่ะ หนูเข้มแข็งอยู่แล้ว ไม่เป็นไร อืด
ออกมาแล้ว
หนูเข้มแข็งอยู่แล้ว
เป็นแผลออกเป็นโรคไข้เพชรเลยอ่ะ
โอ้ นั่นแหละ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ เอาไปทาแก้มตัวเองทำไม
พอดีที่ดู
เอาไปเอาเสื้อยายเช็ดบัดนี้ เบิ่งเจ้าเบิ่งบัดนี้ เอาเสื้อยายเช็ดบัด เดี๋ยวตามาแล้ว เดี๋ยวตามา แป๊บนึง โอ้ย กอดน้องให้กำลังใจน้องหน่อย กอดน้องหน่อย กอดน้องให้กำลังใจน้องหน่อย ไม่เจ็บ ไม่เจ็บนะ เออ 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 ไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บนะ โอ้ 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 เจ็บขาเหรอ สรุปแล้วอ่ะ โอ้ <laughs> เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น <laughs> อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ กอดคอกันไป โอ้โห โอ้โห ตา โอ้โห หลานข่อย พูดอ่ะ ตาเห็นยังไม่รู้ อ่ะ นั่งรอ นั่งรอค่ะ อุ้ย แม่จะถอดรองเท้าให้ <laughs> เออ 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 ยืด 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 อ่ะ เป็นแม่แล้ววันนี้ นั่งรออยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวตาเล่มา น่ะ มาแล้ว